กิจกรรมติวติดเทอร์โบ เสริมความรู้สู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพวค่ะ กับรายวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เราจะมาตะลุยข้อสอบ O-NET ระดับชั้นม.3 กันกับอาจารย์คณิตสัมพันธนาการค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันนะ อ่ะหลังจากที่ Andrew รู้สึกขอบคุณแล้วนะคะว่า เฮ้ย ว่าจะเล่าให้ฟังเนี่ย จอห์นก็โดเลยว่ากฎ 4 3 2 1 อันนี้เป็นยังไงมาลุยกัน เขาบอกว่า the rule goes like this กฎเป็นอย่างนี้นะคุณขา ฝากเด็กๆฟังด้วยไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะคะ 40% 40% for saving saving แปลว่าอะไรคะลูก save ก็คือการเก็บการออมนั่นเองอ่ะเอาออมไว้ 40%ค่ะ 30% for necessary expense นะคะ necessary คำนี้ดอกจันใหญ่ๆ โตๆ เลยต้องทราบแล้ว คำง่ายของมันคือคำว่า important คือคำว่าอะไรสำคัญถูกต้องไหมนะคะ เก็บเงิน 30%ใช้จ่ายในส่วนที่สำคัญในชีวิต แล้วก็ 20% for leisure activity leisure คำนี้แปลว่ากิจกรรมยามว่างนะคะ กิจกรรมยามว่าง ก็อาจจะไปฟังเพลงคาเฟ่เติมเกม อุ้ย เติมเกม 20%พอไหมนะ and 10% for charity ขีดเส้นใต้คำนี้เลยนะคะ charity แปลว่าการบริจาคค่ะ สรุปกฎ 4 3 2 1 คืออะไร 40 ให้เก็บไว้ 30 ใช้เรื่องจำเป็น 20 เอาไปหย่อนใจไปเที่ยวไปเติมเกม และอีก 10%เอาไปบริจาคค่ะ ลูกๆค่ะทำได้ไหม <laughs> ครูจำค่ะนะคะ 80% อยู่ที่กิจกรรมยามว่างค่ะ เติมเกมเลย 80% นะคะ แล้วก็อีก 10%คือเรื่องสำคัญ แล้วก็อีก 10%คือบริจาคให้ตัวเอง <laughs> นะคะอ้าวพอพูดเรื่องกฎเหล่านี้มาแล้ว Andrew พูดอะไรดีฉันจุดๆๆเพราะว่า I hardly make ends meet each month ค่ะ โอ้คำนี้เป็นสำนวนค่ะ make ends meet ค่ะ มาดูคำนี้เลย อันนี้เป็นปัญหาของมนุษย์เงินเดือนเลยนะลูกขา make ends meet คำนี้แปลว่า อารมณ์แบบต้นชนปลายเดือน ต้นเดือนชนปลายเดือน อารมณ์แบบว่ายังไงอู้ฉันน่ะทำให้เงินต้นเดือนชนปลายเดือนยากมากเลย แปลไทยเป็นไทยใหม่แปลว่าอะไร เออ คือมันชักหน้าไม่ถึงหลังถูกต้องไหม เงินแบบมี 1,000 ใช้ 1,000 ก็หมดเดือนเลย ก็คือไม่มีเงินเก็บเลย เพราะฉะนั้นพูดอย่างนี้แปลว่า Andrew ทำได้ไหมคะ โอ้เขาทำไม่ได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าทำไม่ได้ประโยคไหนแสดงว่าแบบมันยาก มันทำไม่ได้ มันไม่ได้เลยนะคะ I อะไรดี I can't do that. I would say so. I won't refuse it. I could follow this rule. สรุปทำได้หรือทำไม่ได้ แต่สถานการณ์คือไม่ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันมีประโยคเดียวที่ตอบปุ๊บรู้เลยว่าไม่ได้ เฉลยคือข้อ 1ค่ะ I can't do that. ฉันทำไม่ได้หรอก because I hardly make ends meet each month นะคะ จับต้นชนปลาย ต้นเดือนชนปลายเดือนไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้น 4 3 2 1 ไม่ทำแล้วนะคะ เออ I would say so ก็แปลว่าเห็นด้วยนะคะ I won't refuse it ฉันไม่ปฏิเสธหรอกนะคำนี้แปลว่าปฏิเสธนะคะ I could follow this rule เพราะฉะนั้น 2 กับ 4 ความหมายเขาเหมือนกันคือ ฉันจะทำตามนั่นเอง แต่จากเรื่องคือทำไม่ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็ต้องบอกเด็กๆด้วยว่าด้วยสถานการณ์การเงินในปัจจุบันเนี่ยเศรษฐกิจเราฟุ้งเฟ้อมาก เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ครูอยากจะฝากเด็กๆ ก็คือต้องใช้เงินอย่างประหยัด เก็บหอมรอมริบมีเงินใช้ในอนาคต จะได้ไม่จนเหมือนครูจำนะคะ โอเค เจอกันคาบหน้าค่ะ